โอ้
อะไร
ปวด
ชุมพลบุรีครับผม อะไร ทำไม เออหอนเองแหละ ดีแล้วจะได้ไม่ง่วงนอนเวลาขับไปหอนไปอย่างนั้นแหละ ดีแล้ว เออ <laughs> แบบนั้นแหละ เอฟ ซี ยังถามอยู่บอกว่าเอาท่อน้อยออกเอาท่อออกเหรอไม่ได้ยินเสียง เอาออกเลยค่ะเอาออกหนวก <coughs> หนวกหูรำคาญชาวบ้านเขา
ที่เวลาเจ้าของล่ะ
ทำไม
แต่งหน้าแต่งแล้วก็แต่งนู่นเดี๋ยวก็แต่งนี่เดี๋ยวก็ไปเสริมนู่นเดี๋ยวก็ไปเสริมนี่ แล้วก็ ผู้ดังเดี๋ยวก็ อะไรหรอก
อย่ามาจับนะ งั้นน่ะ
ก็ไม่ได้จับ
เออ
เออ
ไม่ต้องมาจับด้วยถ้างั้นน่ะถ้าพูดแบบนี้น่ะ ถ้าจับทีนึงนะจะคิดตังค์ หยอดกระปุกเลย ดู
ที่เราไม่ใส่ท่อ
โอ้ โอ้ดูว่า ดูว่าที่ปัดน้ำฝนอย่างที่นะดู
ใส่ท่ออันนั้นด้วยก็ไม่ได้
ใส่เจ้ายันด้วยก็ไม่ได้ ท่ออะไร
ท่อไอเสียไงตัวเองสั่งไอ้ทัดเอาออกทำไมอ่ะ
เอา ออกเลยเนาะ เขามีสิทธิ์เนาะ
ตอนหลังก็ขับเองทำเองอะไรเองเขาแต่งนิดแต่งหน่อยทำไมต้องเออก็บอกกันดีๆก็ได้หรอก ที่ทำไมต้องแบบถึงถึงขั้นให้ถอดออก
ก็ไม่ต้องพูดมากร่ำไรไงถอดเลย
ถอดทำไมล่ะ
คน คนจริงเขาไม่พูดเยอะไง
ท่อมันก็ดีๆอยู่แล้วสเตนเลสสวยมาใส่ท่อเดิมๆอะไรดิ
เอาร้องไห้ทำไมทำไมต้องร้องไห้ ฮะ
เบื่อ
ทำไมต้องร้องไห้
เบื่อ
แค่นี้ก็ต้องร้องไห้ด้วย แหม
อะไรของตัวเองอะไรก็ถูกหมดถูกหมด
ช่างเอี๋ยวร้องไห้แล้วเดินช่างเอี๋ยวร้องไห้
เวลาเขาซื้ออะไรมาเออตกแต่งรถนิดๆหน่อยๆบาทสองบาทยี่สิบบาท
ยี่บาทสองบาทอย่ามาพูด อย่ามาพูดว่าบาทสองบาท
เท่าไหร่ถ้อยเสียนะ
อืม เท่าไหร่ล่ะจ่ายตังค์ไปเท่าไหร่
เออแค่พันกว่าบาทเอง
ตั้งสามพัน อย่า
นั่น ที นมตัวเองไง แหม
เอา
เป็นแสนเลย
เขาไม่ได้จับด้วยได้ท่อไอเสียน่ะอันนี้เต็งได้จับเด้
เขาก็ไม่ได้จับทุกเวลาที่ไหนล่ะ
ใช่เหรอ <laughs> ไม่ได้จับทุกเวลาเขาอะ <laughs> ดังนั้นเดี๋ยวก็ตัดไปห้อยคอไว้เลยไป
อะไรก็นิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้
ในนี้ร้องไห้แล้วช่างเอี๋ยวร้องไห้เด้อมาดูเด็กน้อยร้องไห้เด้อ เอฟ ซีเด้อ
เนี่ย เวลาขับไปมันได้ยินเสียงรถไหม อี อี อีอยู่นั่นแหละ แต่ก่อนมันเออยังพอปาดปู ปาดปู นี่มันอี อี
ผู้ชอบอ่ะสะใจอ่ะ สะใจคนบางคนน่ะเด้อ
ใจคัก ถึงใจคัก
เออถึงใจแหละนะ
เนี่ยฟังเสียงดูเนี่ยเวลาเหยียบขึ้นไปเนี่ย
โอ้ย ดูแค่นี้ก็สวยก็หล่อแล้ว
แล้วเสียงมันเงียบเนาะมันเดิมเกินไปไง
โอ้ย เอามันก็ดีแล้วไง
เออ ไม่ออก
มันก็มันก็เงียบดีอ่ะ เออ โอ้ง่วงนอน อ๋อ มันเงียบเกินแบบนี้ง่วงนอน
ใช่ไง
อื
ดูวะเนี่ย
ม
ถ้ายิงปิดกระจกด้วยนะ
โอ้
ขึ้นเขาก็ เอ๋นั่นแหละ เอ๋ อะไรเนี่ย
พูดจาพูดจาไม่เพราะเลย
ก็ฟังเสียงว่า
เออนี่แหละจำไว้จำไว้ไม่มีเงินติดกระเป๋าสักบาท สมหน้า
จำไว้
ไม่ต้องมองดอกมีอยู่ร้อยกว่าบาทน่ะ สี่ ดู ดูคนคนจะว่าคนเก๋หรือจะว่าเด็กนี่งอแงเด้อ ว่าสั่งให้เอาท่อออกนี่ เขาใช้ <coughs> โอ้ย เหนื่อยนัก
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกตั้งแต่เขาทำอ่ะเออ
เอา
บอกว่าไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวก็ถอดออกถอดออก
ก็บอกก็บอกแล้วไงก็บอกแล้วไม่เชื่อไงก็ไม่เชื่อก็ต้องเจอแบบนี้แหละ เวลาบอกตอนแรกไม่อยากจะฟัง
เออเดี๋ยวเอาไปใส่รถไถก็ได้
ต้องเจอแบบนี้แหละ ต้องถอดออกเลย
ใส่รถไถเขาก็ได้
เออแล้วเตะไปโหลดหนุนใส่ถึงหัวรถไถก็จะใส่ก็ใส่ไปโหลด
ผูกไว้เฉยๆ
ผูกเท่ๆบอก
เออ
รถไถมีท่อด้วย เออ ร้ายนั่นนี่น่ะ ช่างเอี๋ยวนี่สุดยอดแล้วนี่นะหัวสมองนี่ไม่รู้อะไร จะแต่งอันนู้นจะอันนู้นอันนี้ ดูหนักของเครื่องเล่นนี่เตรียมใส่หมดแล้วนี่อะไรนะไอ้วอวอนะเงาะเงาะเขาก็ใส่แล้ว ใส่ตั้งแต่วันนั้นเลย อย่างเร็ว ไป ตอนนี้มุ่งหน้าสู่
โอ้
เรามุ่งหน้าสู่ ถนนใหญ่นะคะถนนอะไรเนี่ยสองสี่บอก เราจะไปขวาวสินนรินทร์นะคะ โอ้ ไปเลยลูกพี่ มืดนะคะฟ้าข้างนอกก็ดูดีมืดครึ้มไปหมดเลยนะคะ เนาะ นี่นั่งมองช่างเอี๋ยวใส่เกียร์นี่งงหมดแล้วเนี่ย
งงอะไร
รอบมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทำไมเปลี่ยนเกียร์เร็วจัง
เจ็ดแล้วนี่
เออ
นี่แปดเนี่ย หมดแล้ว
แวะเติมน้ำมันด้วยไหมเนี่ย
ไม่ ยังไม่เติมเดี๋ยวค่อยเติม เติมน้ำมันก็เดี๋ยวค่อยไปนู่นก่อนก็ได้
โอเคกลับรถนะคะ เออ
เนี่ยปกติมันใส่อย่างเงี้ยมันต้อง
เออ
เนี่ยรถหนักกับรถเกียร์สามไปเลยไหมไหวไหม
เฮ้ย
เอ้าเกียร์สามจริง สามแล้วเนี่ย สับกลางอากาศเลยสี่
อืม เกิน
ห้า
สามช่าให้ฟังหน่อยเร็ว
หก ไม่ไหวแล้ว
รถหนักนั่นเนี่ย เนี่ยเสียงอย่างนี้ก็นิ่มๆหูดีสบายหูดีออก
โอ้ขนาดขึ้นเนินแค่นี้ยัง
ยังอะไร
ต้องเอียงหูฟังเนาะ
เอาก็บอกว่าเสียงมันสบายหูดี เบื่อแล้วไปแล้วไม่อยากบ่นแล้ว บายบาย
จำไว้ คอยดูที่ตัวเองทำอะไรทีหนึ่งเขาจะถอดออกแม่งเหมือนกันหมดกูจะปาด
มาถอดวะมามามาถอดวะ
จะปาดซิลิโคนออกให้หมด
<laughs> มาแล้วมาถอดวะ
เขาจะว่าว ทำอะไรเขาดูตัวเองที่หนึ่ง
งอน งอนงอนดูช่างเอี๋ยวงอนเด้อดูทำหน้า
ทำอะไรไม่ผิดเบิร์ดผิดเบิร์ดเขียนสติ๊กเกอร์สักยันต์มาตรงนี้ผิดเบิร์ดผิดเบิร์ดกูผิดเบิร์ด น่ากลัว ผิดเบิร์ด
โอเคบ๊ายบาย